สวัสดีครับ ผมบอยหลอยจังนะครับ วันนี้จะมาให้ชม Dragon Ball Z ตอนศึกชาวไซย่า ถ้าเกิดตอนที่โกคูสู้กับเบจิต้านั้นโกคูเตรียมพร้อมมาแบบโคตรๆจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมกันได้เลยครับ โอ้ซุปเปอร์ไซย่านะนานี้ ร่างสอง เฮ้ยไซย่าสาม อืมเบจิต้ากลับบ้านไปไปมึงไม่รอดแล้วแหละ <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับกระดิ่งให้ผมตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม